เคยไหมที่คุณรู้สึกว่าชีวิตเริ่มหมดแรง สิ่งที่เคยทำได้ง่ายวันนี้กลับกลายเป็นเรื่องยาก ถ้าใช่ฉันอยากชวนคุณมาฟังเรื่องเล่าของนกอินทรีที่จะเปลี่ยนวิธีมองชีวิตของคุณไปตลอดกาล นกอินทรีคือนกที่มีอายุยืนยาวที่สุดในโลกบางตัวอยู่ได้ถึง 70 ปี แต่การจะมีชีวิตยาวนานขนาดนั้น มันต้องผ่านการตัดสินใจครั้งสำคัญในวัย 40 ปี เมื่อถึงตอนนั้น จะงอยปากของมันเริ่มทื่อกรงเล็บบิดงอและขนปีกหนักจนบินไม่ไหว หากยังดำเนินชีวิตแบบเดิมต่อไปมันจะค่อยๆอ่อนแรงและตายในที่สุด แต่นกอินทรีเลือกเผชิญสิ่งที่โหดร้ายกว่านั้น มันบินขึ้นสู่ยอดเขาสูง ซ่อนตัวอยู่ในหน้าผาเงียบสงัด และเริ่มพิธีแห่งการเกิดใหม่ มันใช้จะงอยปากเก่ากัดหินกัดไม้จนเลือดไหล เพื่อรอให้จะงอยปากใหม่งอกขึ้นมา เมื่อปากใหม่แข็งแรงมันถอนกรงเล็บเก่าออกทีละอัน แล้วรอกรงเล็บใหม่ที่คมกว่าเดิม สุดท้ายมันสลัดขนปีกเก่าออกหมด เพื่อให้ขนใหม่งอกขึ้นแทน ความเจ็บปวดกินเวลาหลายเดือน ทุกนาทีคือการต่อสู้กับความหิวความหนาวและความโดดเดี่ยว แต่ทั้งหมดนั้นคือราคาที่มันต้องจ่าย เพื่อแลกกับการเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง และเมื่อเวลาผ่านไป จะงอยปากใหม่แหลมคม กรงเล็บใหม่แข็งแรง ขนปีกใหม่เบาและทรงพลัง มันกางปีกโผ บินขึ้นสู่ท้องฟ้าอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่ใช่แค่การกลับมาแต่คือการเกิดใหม่อย่างแท้จริง จากนกที่ใกล้หมดแรง กลายเป็นนักล่าผู้ยิ่งใหญ่ที่ยังคงครองท้องฟ้าได้อีกหลายสิบปี การเปลี่ยนแปลงอาจทำให้เราเจ็บปวด แต่ถ้าไม่ยอมเปลี่ยน เราก็จะติดอยู่ที่เดิมตลอดไป จงกล้าปล่อยสิ่งที่ถ่วงชีวิตคุณไว้ แล้วคุณจะค้นพบว่าคุณไปได้ไกลกว่าที่คิด
ถ้าคุณรู้สึกว่าเรื่องนี้ ช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้คุณ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆแบบนี้ในครั้งต่อไป และอย่าลืมแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ แล้วเรามาเติบโตไปพร้อมๆกัน